สวัสดีครับทุกท่าน ช่วงก่อนก็ปลูก มะเดื่อชุมพรเพื่อที่จะทำเป็นตอมะเดื่อฝรั่งนะครับ แต่วันนี้เอามะเดื่อหลวงมาปลูกครับ มะเดื่อหลวง มะเดื่อไทยของแท้เลยครับ ก็มีอยู่หลายสายพันธุ์อยู่ครับ หลายชนิด นะครับ นี่ผมเลี้ยงไว้ในกระถาง สิบสอง นิ้วนะครับ เสียบยอดเสร็จแล้วก็เลี้ยงไว้ก็สูงใหญ่ใช้ได้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็น พี แอล ศูนย์หนึ่ง มะเดื่อหลวง พี แอล ศูนย์หนึ่ง นะครับ ลูกใหญ่ๆ คุกขาคุกขาเนี่ยนะ นี่นะครับ ติดสนิทแล้วต่อ อันนี้เป็นมะเดื่อหลวง พี แอล ศูนย์สอง นะครับ ลูกกลมๆ อันนี้เป็นมะเดื่อหอมคีรีวงศ์ ลูกสวยครับ อันนี้ซื้อต้นมา ซื้อต้นกิ่งชำมา แล้วก็เอามา ตัดเสียบยอดเอาเองครับ เสียบบนตอมะเดื่อหลวงที่ผมเพาะเอาไว้ แล้วก็เลี้ยงไว้ในกระถางเนี่ยกระถาง สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วบ้าง เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงไว้ก็ หลายเดือนอยู่นะครับ เพราะไอ้ต้นที่ลงดินไว้เนี่ยมันก็สูงท่วมหัวไปหมดแล้ว สูงใหญ่โตแล้ว ส่วนไอ้นี่ก็เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ ที่ มีทั้งต้นที่ยังไม่เคยใช้งาน ก็คือเพาะขึ้นมา อันนี้ใช้งานแล้ว เห็นไหมเนี่ย ตัดไปรอบแล้ว ตัดคือเสียบไปแล้วแล้วมันไม่ติดนะครับ ก็เอาไปเลี้ยงต่อ มันก็โตขึ้นมา เนี่ยเห็นไหมครับ เยอะเลยครับไอ้พวกนี้ เพราะว่ามือใหม่นะครับ เสียบไปเสียบมา ถ้ามันติดก็โอเคไป ถ้าไม่ติดก็นี่ยังเหลืออยู่เลยเห็นไหมนะ เหลือร่องรอยอยู่เนี่ย ร่องรอยยังเหลืออยู่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไม่ติด มันก็แตกขึ้นมาใหม่ ก็เลี้ยงต่อ เดี๋ยวพอแข็งแรงใหญ่ได้ขนาดก็ เสียบต่อ เสียบใหม่นะครับ นี่ นี่เหมือนกัน พวกนี้เดี๋ยวจะเอาไปลงดินไว้ที่สวนนะครับ ต้นแข็งแรงดีก็ประมาณแล้งนี่นะครับ หน้าหนาวเนี่ย ก็จะเอา มะเดื่อหลวง พันธุ์ที่เราต้องการไปเสียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีรีวงศ์ มะเดื่อ หลวงน้ำหนาว หรือมะเดื่อหลวง พี แอล ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง อะไรที่ก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มะเดื่อมาเลด้วยนะครับ ก็ รวมๆแล้วก็ เยอะนะครับ ผมปลูกไว้ประมาณสัก ยี่สิบ จุด เกือบเกือบยี่สิบ จุด อันนี้เป็นมะเดื่อหลวงน้ำหนาวนะครับ ได้ต้นพันธุ์มาจากอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเนี่ย เป็นลูกที่มีวุ้นเต็ม นี่ก็เหมือนกัน พี แอล ศูนย์สี่ ก็ เอามาใส่ชื่อเพิ่มให้มันสั้นๆอ่านง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับ นี่รอยต่อ สนิทเรียบร้อยครับ นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมต่อไว้ พวกนี้เสียบไว้ หลายเดือนแล้วครับ น่าจะเกินสิบเดือนแล้วนะนี่ พี แอล ศูนย์สอง ลูกกลมๆ นะใบใหญ่โตไอ้ ไอ้พวกใบใหญ่มี พี แอล ศูนย์หนึ่ง กับศูนย์สอง ใบใหญ่เหมือนกับมะเดื่อมาเลนะครับ ส่วนไอ้พวกคีรีวงมะเดื่อหลวงน้ำหนาว หรือมะเดื่อว่าสิชนอะไรพวกนี้ ก็จะหรือ พี แอล ศูนย์สาม เนี่ยจะใบเล็ก บางต้นก็สูงเกินเมตรแล้วครับบางต้นก็ประมาณเมตรหนึ่งต้นก็ตัดยอดไว้เป็นพุ่มก็เลย โดยสรุปแล้วใหญ่มากครับใหญ่โต เอานี้เราไปดูที่สวนกันนะครับนี่มาถึงสวนละไอ้ต้นเนี้ยเป็นต้นตอนนะครับกิ่งตอนผมตอนมาปลูกไว้มะเดื่อหลวง พี แอล ศูนย์หนึ่งนะถ้าจำไม่ผิด อ่าใช่แล้วศูนย์หนึ่ง ปลูกเมื่อฝนที่แล้วครับตายเรียบร้อยไปแล้ว เจอแล้งเข้าไปขนาดเอาน้ำไปใส่ขวดให้มันหยดเนี่ยยังช่วยไม่ได้ ตายเสร็จ ไม่เหลือ ต้นนี้ก็เสร็จครับขนาดต้นนี้เป็นต้นเสียบยอดนะครับแต่ว่า เอาไปลงไว้ช่วงปลายฝนนะครับ ประมาณเดือน กันยาตุลาอะไร เลยเสร็จเลยไม่รอดเสียดายเหมือนกัน เนี่ย พี แอล ศูนย์สี่ ก็ชุดเดียวกับรุ่นที่อยู่ในกระถางเมื่อสักครู่นี้ ชุดนี้ไปทดลองลงดูนะครับลงลงดินไว้ปรากฏว่าเรียบร้อยครับไม่รอด อันนี้ก็ มะเดื่อหลวง พี แอล ศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นกิ่งตอนนะครับเนี่ย กิ่งตอน ผมก็มาลงเมื่อต้นฝนที่แล้วแต่ว่า มีเสริมรากให้นะครับเอามะเดื่อ เพาะเมล็ด เสริมรากมาให้เรียบร้อยก่อนเอามาลงดินนะครับนะเห็นไหมครับโคนต้นนั้น ปรากฏว่าไม่ตายรอด แสดงว่ารากที่เสริมไว้ออกฤทธิ์นะครับ ต้นนี้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เสียบเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่งจะมาลงช่วงปลายฝนนะชุดเดียวกับ เมื่อต้นเมื่อสักครู่นะเรียบร้อยครับ น่าจะรากเดินยังไม่แข็งแรงดีแล้วน้ำขนาดให้น้ำหยดไปช่วยนะยังไม่รอดเลย ก็คิดดูกันว่าแรงขนาดไหน ส่วน ต้นนี้เป็นต้นที่เพาะเมล็ดนะครับ ผมจริงๆแล้วเอาลงไว้เพื่อที่จะเสริมรากให้ต้นตอนนะครับพอลงต้นตอนข้างๆกันด้วย นะครับ กิ่งตอนเห็นกิ่งเหลือไหมนะครับ เน่าไปแล้วเรียบร้อยตายไปแล้ว กะว่าลงดินไว้ว่าจะมาเสริมให้ต้นนี้ครับ ต้นตอนเนี่ยแต่ว่าไม่ทันขนาดให้น้ำมันช่วยไม่ทัน ต้นตอนตาย เหลือต้นเพาะเมล็ดอยู่รอดหน้าแล้งมานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็เลี้ยงต่อไป ให้ผ่านฝนนี้ไปพอถึง ฤดูหนาวปีที่จะถึงเนี่ย เดี๋ยวก็เอายอดไปเปลี่ยนให้นะครับ ก็มะเดื่อเสียบยอดนี่ มันก็ได้ชัวร์ๆตามพันธุ์ที่เราต้องการ แล้วก็ไม่นานประมาณ แปดเดือนถึงปีหนึ่ง ออกลูกแล้วครับ ไม่ต้องรอนาน เพราะเฉพาะเมล็ดเนี่ยสามประมาณ สามถึงห้า ปี แต่ว่า ต้นที่ได้อาจจะไม่มีวุ้น ต้องเสี่ยงเอา อ่า อันนี้ลงปลูกใหม่ครับ เห็นไหมครับ มีต้นเสียบยอดอยู่หนึ่งต้นโน่นนะ ที่มีไม้ปักโน่น ส่วนต้นเล็กๆ อีกสามต้นนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวพอแข็งแรงดีก็จะเอายอดมาเสียบ ก็ไอ้เจ้าพวกมะเดื่อหลวง มะเดื่อหว้ามะเดื่อไทยแล้วเนี่ย มันจะออกลูกที่ ลำต้นนะครับ ออกที่ลำต้นหมดเลย ยอดไม่ค่อยมีหรอก ไม่ออก แล้วก็ออกซ้ำที่เดิมนะครับ ส่วนใหญ่จะออกโคนๆ เพราะฉะนั้นปลูกชิดๆกันก็ไม่เป็นไร อ่า อันนี้กิ่งตอน ปีที่แล้วปลูกไว้พร้อมกับไอ้ชุดที่ตายเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผ่านมานั่นนะ ตายเหมือนกันครับ พี แอล ศูนย์หนึ่ง ตอนอย่างเดียวยังไม่ได้เสริมอะไร ตายสนิท ไม่เหลือครับ ขนาดเอาน้ำมาช่วยหยดยังไม่รอดนะ ไม่เป็นไร ปลูกใหม่ เราเพาะเองนะครับ ต้นพันธุ์เราก็มีแล้ว แม่พันธุ์เรามีแล้ว เราก็จัดการเอง เห็นไหมครับ แนบสนิท รอยต่อ ชิดดีแล้ว พอรากเดินทีนี้ก็พุ่งพรวดพลาดแล้วครับ อันนี้ พี แอล ศูนย์สอง ลูกสวย เนื้อนุ่ม หวาน ใบใหญ่โตเหมือนไม่ต่างจากมะเดื่อมาเลย์ฮะ ต่างกันติดที่ทรงลูกทรงผลแล้วก็เนื้อ นี่ลงมาแล้ว เดี๋ยวรอโตก่อน เพิ่งลงใหม่ๆ ก็จุดหนึ่งตั้งใจว่าจะลงให้ได้สี่ต้นนะ พอเดี๋ยวพอลาขึ้นมาก็ ใบก็เอียงไปข้างนอกไปโคนอยู่ใกล้ๆกัน พอออกลูกก็ออกที่โคนมันก็ไม่มีไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ แล้วการให้น้ำก็จะให้ง่ายเดี๋ยวให้จุดเดียวเราไม่ต้องกระจายไปมั่ว เต็มที่ครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยก็ลงที่เดียวกันนี่แหละ ปุ๋ยหมักก็มากองกองเลย อันนี้ก็อีกจุดนึงครับ อีกต้นหนึ่งอันนี้ ต้นเสียบยอดหนึ่งต้น ต้นเพาะเมล็ดสามเห็นไหมแต่ช่วงไอ้ชุดนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่ จริงๆมันก็โตแล้วนะครับเขาปลูกเพาะเมล็ดเนี่ยเพาะพร้อมกันนะครับ มันก็ควรจะใหญ่เท่าไอ้ต้นที่เสียบยอดเนี่ยต่อเนี่ย แต่ว่าที่มันไม่ใหญ่เพราะว่าเราตัดออกไป ตัดไปเสียบแล้วมันไม่ติดเนี่ยครับก็ต้องให้มันเลี้ยงใหม่ต้นก็ยังเล็กอยู่ แต่อายุรากมันเท่ากันหมดแล้วครับ ปีกว่าแล้วพวกนี้ เพาะว่าปีประมาณเดือนปีที่แล้วพฤษภาปีที่แล้วที่เพาะไว้ เพาะทีนึงก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เริ่มมาลงแล้วนะครับ อีกสักไม่เกินสองปีน่าจะเริ่ม มีลูกให้เห็นบ้างแล้วนะครับ ลงมาที่สวน อันนี้เป็นใบสักนะที่ร่วงมาเมื่อตอนแล้งเนี่ยที่พอโดนฝนเข้าไปก็เริ่มย่อย ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับ ต้นนี้เป็นมะเดื่อหลวง พี แอล ศูนย์สาม นะครับ อันนี้เสียบยอดเหมือนกัน เอามาลงไว้จากต้นฤดูฝนปีที่แล้วนะครับ ตอนต้นเลยลงแรกๆเลย ก็รอดทำเนี่ย ไม่ได้ให้น้ำเลยต้นนี้ รอดดีแตกใบอ่อนแล้วกำลังสวยนะครับ ต้นเสียบยอด ต่อพอเมล็ดนะครับ รอยต่อไปแล้ว ก็แสดงเห็นว่าไม่ต้อง รดน้ำช่วยก็ไปได้นะครับ ก็ให้รากแข็งแรงเหมือนกัน คือสำคัญลงตั้งแต่ต้นต้นฝนแล้วได้ กำลังแตกละได้ฝนเข้าไป ตอนแล้งก็นิ่งหน่อย ไอ้ชุดนี้บริเวณนี้เป็น มันขึ้นเองครับ มีขึ้นเองอยู่สามต้น ผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่ามันมาจากรากเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าคนละเม็ดเมล็ดไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ขึ้นมา รอดงามดีนะครับ ผมก็เอามะเดื่อมาเลมาเสียบไว้นะครับ เมื่อปีที่แล้ว ฝนที่แล้วนะครับ เอาไม้ค้ำ ค้างไว้อย่างดีครับเนี่ยใบใหญ่โตเห็นไหมยักษ์มาเล เสียบเมื่อฝนที่แล้ว ก็ไอ้ต้นนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ปล่อยอย่างเดียวเสียบเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ย มันก็ หน้าแล้งก็ชะงักหน่อย พอหน้าฝนก็แตกใบอ่อนมาใหม่นะครับ เพราะว่ามันขึ้นเองอยู่แล้วตรงนี้ เพราะฉะนั้นรากต้องแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยสมบูรณ์ ใบไม้ก็ทับถมก็อยู่เป็นปุ๋ย เนี่ยมีสองต้นนะขึ้นมาเนี่ยอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง ปีที่แล้วผมตัดยอดทิ้งไป กะว่ากลัวจะใหญ่เกินก็เลยปะตัดออก ให้แตกใหม่ เดี๋ยวปีนี้จะเอา ไปเสียบยอดเพิ่มนะครับกะว่าจะเสียบคีรีวงกับมะเดื่อหลวง พี แอล ศูนย์สอง อย่างละต้น ก็ตกลงกลุ่มนี้ก็จะได้สามต้นนะครับ เพราะถ้าเสียบไม่ติดเดี๋ยวเสียบซ้ำเพราะว่ารากอยู่ในดินอยู่แล้วเนี่ยไม่จะกลัวอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับรวมๆแล้วทั้งสวนผมนี่หกไร่กว่าเนี่ยผมใส่มะเดื่อหลวงพวกนี้ไปประมาณ ยี่สิบ จุดนะครับจุดทั้งสามสี่ต้นเนี่ยครับ ก็คอยชมผลกันต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับอย่าลืม กด subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วว่าจะได้ทำกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ